pluto นายต้องไม่เชื่อแน่
พวกนายมาอยู่นี่ได้ไง
จู่ๆพวกชาวโลกเขาก็เปลี่ยนความหมายของคำว่าดาวเคราะห์ละขนาดมันไม่เกี่ยวอีกต่อไป สำหรับดาวเคราะห์
โอ้พวกนี่ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ยฉันกลับไปเป็นดาวเคราะห์แล้ว
ชัวร์ฉันกะแล้วว่าพวกนั้นคิดผิดนายคือดาวฤกษ์สำหรับฉัน
ดาวฤกษ์เหรอนายพูดถึงดาวเคราะห์หรือเปล่า
ฉันไม่คิด แบบ นั้น
ฉันควรจะโดนแบบนี้
ดีมากเราเบื่อเขาเต็มทนแล้ว
เรามีดาวฤกษ์ดวงใหม่แล้วตอนนี้
ดาวฤกษ์เหรอแต่เมื่อกี้พวกนายบอกว่าดาวเคราะห์นี่
pluto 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 pluto
โธ่อย่าบอกนะว่านี่แค่ฝัน
เฮ้ยดูนี่ไอ้จืด ตอนนี้แกอย่างกับ pluto ไม่มีผิดเลย
โอ้อย่างโดน
ใช่ <laughs> นี่ pluto ชัดๆนะ
โอ้อย่าทำตัว pluto สิดาวพุธ
เฮ้ยพวกดาวเคราะห์ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร